พะเยาเลยเจ้า คนเหนือเลยเจ้า
จริงตีพี่โบวี่มาจากเหนือ
มาจากภาคเหนือ
ทำไมถึงที่นี่คุณเป็นคนเหนือจริงๆแล้วไม่แล้วไม่ใช่หรอ
เป็นเป็น เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประมาณสิบก้ว่าปีอ๋อตั้งแต่ห่อหมก
โอ อืมอืม อืม
ตำส้มตำชุดแดง
อืม
จำได้นะคะ
อืม
อืม
อยู่แผนก costume เนาะ
คอตูมค่ะสนุก
ฝากพี่โบพี่โบวี่ด้วยนะครับเป็นไงบ้างออกงานวันแรก
ค่ะ สนุกมาก วันนั้นเปิดวงคือแบบอลังการเห็นภาพแล้วคือแบบ
เนาะ ประทับใจเนาะ
ดีใจเนาะบอสเนาะ
อืม
ร่วมงานกับบอสบอสใจดีมากค่ะ จริงจังมากนะคะเป็นคนในไลฟ์ยังไงตัวจริงแบบนั้นเลย
เออ อืมด้วยนะครับสามารถให้มาลัย costume ได้
อ๋อขอบคุณมาลัยด้วยนะคะ
คุณโบวี่ คุณโบวี่เออ <coughs> สวัสดีครับอาจารย์เจ้าคือเบียงซี่ คือคนว่าอย่างมือนี่
คอนวอยด้วยครับ
เนี่ย
ลูกเขียนแบบสเตียนให้บอสด้วยครับ
อืม อุ้ยแอร์ใครอ่ะ แอร์ใครอ่ะ อ๋อ แรงจังมีแอร์หรอ มันหน่อยพอดี อันนี้ costume ใหม่ชื่อน้องอะไร น้องบอมจังหวัดอะไร
สารคาม
คนสารคามพี่น้องน้องบอม น้องบอมจากมหาคามเป็น costume costume หนุ่มน้อยจากสารคามเมืองร้อยสารคาม
แต่ว่าบ่หูเขาเขียนชื่อไว้อยู่
เต้นสีเขียวของศิลปินบอก พี่ผู้
ใช่ไหมคะของศิลปิน
สำหรับเต้นกลางไม่มีเลยใช่ไหม
เต้นแบบนี้จะมีแค่ของศิลปินเท่านั้นเลย
นักดนตรีไม่มี เกิดอะไรขึ้นก็ต้องวิ่งอย่างเดียว
แต่เหมือนเขามีพกมาอยู่
เพราะปกตินักดนตรีมันจะขึ้นอยู่ยศฉากใช่ไหม
ขอเอาหมวกให้หน่อยแม่
มาทำอะไรเพื่อนมาทำหมู ใครยังไม่เข้ากลุ่มอย่าลืมเข้ากลุ่มนะเต็มเวทีอ้างเหมือนเดิมนะครับ ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยนะ บ้างหนุ่มๆสาวๆงานแรก
ปังมาก
ได้ไปดูตัวเองย้อนหลังไหม
ดู
รู้สึกยังไงบ้าง
ลบ
อลังการมาก
ฉันชอบลำเพลินมัน ทุกคนสนุกมาก เป็นไงบ้างคิดถึงฟีคลับหรือยัง
ยังครับ อาจจะอาจจะยังนะ
ต่อไป เออสนุกไหม
สนุกครับสนุก
สนุกอยู่กับมันได้ไหม
อยู่ได้ครับ
เอฟ ซี บ้างไงบ้าง
ก็ครับ
ได้มาอะไรยังไหมเมื่อคืน
วันนั้นวันละครับ
เปิดเบอร์มาให้ไหร่มาอะไร
วันก่อนได้หมื่นกว่าครับ
ปาด ยืมเนี่ย มาไล่หมื่นหนึ่งพี่น้อง อยากเป็นแดนเซอร์ได้ปะ
โอ้
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง อ่านคอมเมนต์ของผลงานตัวเองแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึก ปิ สมเมยบอ
แนมแต่เพราะว่าตอนที่เล่นน่ะ แต่ว่าเจ้ารู้สึกไงไง
อืม
เขาบอกตอนที่เขาเมื่อยอยู่ เขาเมื่อยอยู่เลยดิเขาสอบกันหนัก
อืม อืม
แบบผมรู้ว่าเจ้ารุ่น เขาที่เป็นได
ทั้ง เราก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเราเราไม่เห็นภาพเหมือนกันดิ
แพนแพนภาพอยู่เพราะว่าจากที่เราซ้อมอ่ะเรา เราเท่ากับเขาหูมือหูศักยภาพกัน
อืม
พอวันซ้อม
แต่ว่าทุกอย่างประกอบหน้างานฟ้าฝน ป๊าดขนลุกบอฟ้าฝน
อ้อมจะคอนเกนตกหมดสารคามตกจนว่าเห็นบ่ได้
อัน
เพราะอันอันนี้อันนี้บอกเลยว่าแบบ ปีนี้แบบ ดีใจอยู่ มันเกิดสม มันของการทุ่มเทมัน
อืม
เขาเขาบ่ได้เมื่อยเปล่าไหมถ้าเราเหนื่อยซ้อมกันหามรุ่งหามค่ำหรอเพราะเขาเล่นดีแล้วเขาเราเขาแป๊กเขาจะรู้สึกว่าดีแล้วพอมันออกมาเราเขาเห็นมัน
ครับ อืม
เกินคาด วันนี้เจอวันนี้ฮะเม็ดมาตรฐานไว้สูงที่บ้าน
<laughs>
พี่นาได้บ้าน
เขาบอกว่า
เขาแบก
มันแบบที่เราไม่ค่อยมีคนทำ
มันสร้างเขาเรียกว่าอะไร
มันออกมาเป็นออกเป็น
มันเป็นมาตรฐานใหม่
เป็นโชว์เรื่อยๆ ที่ไม่ใช่แบบว่า ลูกจ๋ามากเราเป็นแบบ
อันนี้บอกตรงๆเลย
เหมือนเปิดที่นี่รายการเรื่อยๆไหมคือรายการไหม
ถ้าถ้าเขาว่าลูกใส่กันตอนตีคนกับลูก คนผู้เฒ่าพลาดยังไงครับตอนที่เขาจะตีกันตี
เพลงใคร